สวัสดีครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเมื่อกี้เบรกที่แล้วนะครับเบรกที่แล้วค้างไว้นิดนึงครับผมต้องขอประทานโทษคุณสุเทพด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันผมยังอยากให้คุณหมอนะครับกฤษดาวุฒิคุณหมอกิตผมคุณหมอกิตรบกวนหน่อย
ครับหมอกิต
ว่าอย่างไข้อย่าง ในกรณีของ คุณลุงสุเทพเนี่ย นะครับมีอะไรเพิ่มเติมครับ
โอเคครับในกรณีของคุณลุงสุเทพเนี่ยตามอายุสมุฏฐานแล้วเนี่ยเข้าอยู่ในช่วงวัยวาตะแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเข้าในช่วงฤดูสมุฏฐานด้วยหน้าหนาวกำลังจะเข้ามาแล้วแต่ถ้าพูดจริงในคัมภีร์นี่คือเข้าแล้ว
ครับ
ธรรมดาครับช่วงนี้เสมหะกำลังกำเริบเลยตามวัย
เสมหะกำเริบ
ใช่เสมหะกำเริบ
เดี๋ยวก่อนไววาตะคือ
วัยวาตะคือวัยที่เกินตั้งแต่อายุ32เป็นต้นไปจะเป็นวาตะกระทำแล้ว
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ครับผม
ครับครับครับ
ครับหลังจากนั้นนะครับเรื่องลมเนี่ย มันก็ไปทำให้เกิดมีภาวะเสมหะได้
เสมหะได้
บวกกับอายุฤดูสมุฏฐานด้วยนะครับฤดู
ฤดูสมุฏฐานก็คือ
หน้าหนาวเนี่ยครับจะมีเสมหะใช่
อ๋อปลายฝนต้นหนาวเข้ามาแล้วครับครับครับ
ครับเข้ามาแล้วคุณลุงก็จะมีอาการเหมือนมีเสมหะด้วยช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นบ่อยหน่อยบวกกับอายุที่ท่านมากแล้วด้วย
ครับ
ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็อาจจะมีไม่มากพอ
วิธีที่แนะนำคุณลุง
ก็คือปรุงอาหารให้ลดเปรี้ยวหน่อยแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นประจำนะครับ
รสเปรี้ยว ดื่มน้ำอุ่น
ดื่มน้ำอุ่นหน่อยแล้วก็ต้องดูแลเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะครับให้ปกตินะครับ
ในเคสในกรณีแบบนี้อาจจะท้องผูกก็ได้
อาจจะมีครับท้องผูกก็ได้
เหตุผลคือน้ำ
น้ำมันแห้ง
เสมหะในร่างกายคือน้ำเนี่ยมันน้อยใช่ไหมฮะในร่างกายก็ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้
ใช่ครับ มันน้อยครับผม ได้ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นในกรณีอย่างเงี้ยนะครับมีน้ำมูกไหลๆออกมาเนี่ยแล้วท้องไม่ผูกอ่ะ
ก็ต้อง
มีไหมครับ
มีครับมีครับก็ต้องดูอีกว่าระบบไฟ
ไฟอีก
เข้ามาเกี่ยวด้วยไหม
ทั้งไฟทั้งลม
ใช่ครับ
ทั้งน้ำ
อาจจะไฟมีไม่มากพอ
ครับ
ไฟมีน้อยน้ำเลยมีเยอะเกิน น้ำมีเยอะเกิน
ก็เลย
เลยออกมาครับออกมาทางที่มีใช่ถูกต้องครับ
ขับออกมาทางที่เป็นทวารทั้งหมด
ถูกต้อง ใช่ครับผม
นะครับ ครับผมอันนี้ผมจะกลับเข้ามาเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของเคสในกรณีของคุณสุเทพนะครับ
คุณสุเทพ
ก็คงได้ความกระจ่างไปนะครับในบางส่วนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับในช่วงนี้เข้าปลายฝนต้นหนาวนะครับเราวันนี้เราคุยกันในเรื่องของไข้หัวลมนะครับไข้หัวลมประกอบไปด้วยอะไรเรา คุณหมอกฤษกับ ก็อธิบายให้เราฟังได้ทั้งหมดแล้วนะครับเราจะกลับมาเมื่อกี้นี้เราติดกันอยู่เรื่องหนึ่งว่าลมกองหยาบ ลมกองหยาบนะครับเป็นอย่างไรนะครับวิธีที่จะใช้ ยาหรือสมุนไพรไทยนะครับที่มีส่วนผสมอะไรบ้างที่จะ ขับลมกองหยาบออกไปที่มันเกินความจำเป็นนะครับครับคุณหมอกฤษเราจะต้องทำยังไงต่อ
ในกรณีที่มีลมกองหยาบนะครับ
ครับ
ต้องดูก่อนว่า เริ่ม ตัวเองเริ่มมีภาวะลมกองหยาบโดยไง การทานอาหารรู้สึกแน่นไหมอิ่มไหมอิ่มเร็วไหมทั้งที่กินนิดเดียวเฮ้ยแต่มันไม่อิ่มเดียวใช่ครับ
กินนิดเดียวรู้สึกอิ่มจุก
จุกเสียด
ครับ
อืดๆไงไม่รู้
ครับ
เริ่มโอ้ต้องดูแล้วทีนี้ เหมือนลูกโป่งครับคุณอา
ครับ
ลองดีดโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ครับ
ชัดเจนเลยมีลมแล้ว
มีลม
ลมในช่องท้องมีมากขึ้นเราต้องทำไงต้องขับเขาออก
ขับออก
ขับออกโดยการวางยาลดร้อน
วางยาลดร้อน
ถูกต้องครับ
นะครับวางยาลดร้อน เป็นยาประเภทแต่เป็นประเภทยาหอมอย่างเงี้ยครับหรือยาอย่างอื่นหรือยายังไงครับ
เป็น ยาขับลมยาหล่อหอมก็ได้ครับที่มีรสชาติรสร้อนเนี่ยพวกนี้ประเภทนี้ครับ
หรอครับ
ก็จะขับใช่ครับรสร้อนขับลม
เอาละครับเราขยับเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับว่า ยาลดร้อนหรือยาหอมหรือยาอะไรก็ตามนะครับที่จะมาขับลมกองหยาบ เดี๋ยวผมมีติดอีกเรื่องนะครับมีลมกองละเอียดด้วยนะครับเรามาดูซิว่าเขาขับลมกองหยาบด้วยยาลดร้อนสมุนไพรนั้นเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้จะมาถึงผมขออนุญาตเรียกคุณบีนะครับ
ครับผม
คุณ บุษลินนะครับชินกรนันทุยานี่ก็เป็น
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งในการผลิตยาอยู่ที่บริษัทฟูลสิทธิ์นะครับพูดกันง่ายๆว่าก็เป็นหัวใจส่วนหนึ่งขององค์กรนะครับเพราะว่า
ครับ
ยาทุกชนิดผ่านมือเขาทั้งสิ้นนะครับอันนี้ผมก็ได้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาก็ต้องเรียนทั้งปรึกษาทั้งคุณหมอด้วยทั้งคุณหมอกฤษด้วยคุณบีด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อันไหนคือยาอันไหนคือยา ลดร้อน
อืม
ไล่ลมกองหยาบ
อ๋อ
ผมเรียกงี้เลยนะ
ได้ครับได้เลยได้เลย
ไล่ลมกองหยาบเนาะได้เนาะ
ได้เลยครับ
อันไหนครับอันไหนครับ
แบบนี้ครับนี่ครับสามตัวนี้ครับ
อันนี้ สามตัวนี้
นะครับ
สีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นี่คือเบ็ดเสร็จแล้วบดออกมา
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมให้ดูบทก่อนเนาะให้ดูบทก่อนเป็นอย่างนี้เนาะ เอาผมถามลายตัวเลยนะ อันนี้เรื่องอะไรครับ
นี่คือ ลิ้นทะเล
อันนี้ลิ้นทะเลครับผม
อันนี้คือลิ้นทะเล
ครับ
ลิ้นทะเลคืออะไรครับท่านโทษ
ลิ้นทะเลคือ
มันมาจาก
ว่ากระดองปลาหมึก
กระดองปลาหมึกครับผมอยู่ในกระดองปลาหมึก
กระดองปลาหมึกครับผม
เป็นกระดองปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ที่เห็นมันใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อที่เราเคยไปเที่ยวทะเลแล้วเคยเห็นลอยมาติด
ใช่ครับลอยอยู่ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราเอาปลาหมึกจากบ้านมาจะเห็นเป็นใสๆอันเล็กๆอันนั้นมันตัวเล็กอะครับแต่อันนี้ตัวใหญ่มันจะหนาๆ
ครับ อันนี้ตัวใหญ่
ครับ
สรรพคุณเขาล่ะครับ
ก็รสเผ็ดร้อนจะใช้ขับลมอย่างเดียวเลย
ครับ
รสเผ็ดร้อนจะใช้ขับลมนะครับเห็นไหมครับกระดองปลาหมึกก็เป็นยาไทยเราได้นะครับคิด
ใช่ครับ ครับผม ครับ ถือเป็น
อันนี้แหละครับทานโทษ
อันนี้ปอกหอมครับผม
อีกทีนะครับ
เปราะหอม
ปอกหอมครับ
เปรา
ปอกหอมค
เปราะหอม
ะหอมนะครับอันนี้คือเปราะหอมนะครับเปราะหอมนะครับนี่คือชัดเจนอันนี้มีสรรพคุณครับ
รับ ครับ อันนี้ก็
รสเผ็ดร้อนเหมือนกัน
ขับลมเหมือนกันครับผม
นะครับขับลมเหมือนกัน
ขับลมรสเผ็ดร้อนเปราะหอมนี่ต้นเป็นไงครับ
ครับ อืม
เหมือนข่าเหมือนอะไรพวกนี้ป่ะหรือก็ไม่แน่ใจเวลา
มันก็ มัน
หาซื้อได้ตามไหนครับท่านโทษ
ก็มีร้านสมุนไพรทั่วไปมีครับผม
ร้านสมุนไพรทั่วไปบอกเขาว่าขอเปราะหอม
บะหอมครับผม
หอม
ครับผมครับผม
มันอันนี้มันน่าจะเป็นหัวครับอยู่ในดิน
ครับครับครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้คือ สองอย่างแล้ว
ครับผม
อันนี้คืออย่างที่สาม
ครับ
ดอกดีปลี
นะครับ
ครับดีปี
อุ๊ย ดอกดีปลีนะครับท่านผู้
ครับผม
ครับ
ชมนะครับดูได้นี่คือดอกดีปลี
ครับ
นะครับสรรพคุณ
ก็เหมือนกันครับลดร้อน
เหมือนกันครับ
ใช่ลดร้อนเหมือนกันขับลม
เหมือนกันก็ขับลม ครับสังเกตได้ว่าตัวยาลมกองหยาบเนี่ยครับมัน
ครับ
จะช่วยขับลมเป็นลดร้อนทั้งหมด
ขับลม ครับ
ประมาณนั้น
คือลดร้อนทั้งหมดแล้วนำสามอย่างนี้
มารวมกัน
ครับ
รวมกันบด
บด
ใช่ครับ
ออกมาเป็นผงอย่างนี้
ออกมาเป็นผง ครับ
ทานได้เลยไหมครับ
ยังครับผม
อย่าง
อย่าง
เราต้องมีส่วนประกอบอย่างอื่นอีกหลายส่วน
ต้องมีส่วนประกอบอย่างอื่นอีกใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นยาตัวหลักที่
ครับผม ใช่ครับ
เอาไว้ไล่ลมกอง
กองหยาบ
ใช่ครับผม
หยาบ
ใช่ครับ
ครับ
เอ้ยผมพูดแรงไปว่าใช้คำว่าไล่
<laughs>
เนาะไม่แรงแล้วกัน
ครับ
มาโอ
ครับผม
ไม่แรงแล้วกันเอาเป็นว่าไว้ขับลมกองหยาบ
เค
ครับผม
โอเค
นะครับ ฝั่งนู้นคือ
ลมกองละเอียดแล้ว
ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึง
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราเอาลมกองหยาบ
โอเค
ครับผม
คือไล่แล้ว คือมีรสสรรพคุณทุกอย่างมีรสร้อนทั้งสิ้น
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ออกมาเป็นยาหอมหรือเป็นยาเม็ดครับอันนี้
เป็นยาหอมครับก็ยาหอมส่วนมากก็เป็นผงนะครับผม
เป็นยาหอม เป็นผงใช่ไหมครับ
ครับผม
วิธีกินคืออัดเม็ดก็ได้ใส่เป็น
ก็ถ้าอยากจะอ่านเม็ดก็ได้ครับผมแต่ว่าของที่ร้านเราเป็นผงครับผม
อ๋อครับผม ครับที่บริษัทเป็นผง
ใช่ครับผม
อันนี้คือไล่ลมกองหยาบ
ใช่ครับ
เอาละครับ มาถึงลมกองละเอียดที่เกิดจาก
หัวใจแ
หัวใจ
หัวใจใช่ครับ
ล้วก็มีการแปลจากลมกองหยาบนะครับให้เป็นลมกองละเอียดขึ้นไป
วิปริตแปรปรวนไปใ
ครับ
ประมาณใช่ครับผม
ช่ไหมครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับสีก็แตกต่าง
ใช่ครับสีจะไม่เหมือนกัน
นะครับนี่คือบดแล้วนะครับบดแล้ว
สีจะเข้มกว่า
ครับ
เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าสีเข้มๆที่บดแล้วเนี่ย ของอันนี้ไล่ลมกองละเอียดนะครับ ออกมาจะเป็นมีอะไรเป็นในส่วนผสมบ้างนะครับอ่ะกองหยาบมานี่ก่อนลูก
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เกสรบัวหลวงครับผม
เกสรบัวหลวง
เกสรบัวหลวง
ครับ
ครับผม
บัวหลวง ที่เราเห็นกัน
ก็พวกดอกบัวนี่
ดอกบัวเนี่ยครับ
ดอกบัว
แหละครับ
ใช่ครับผม
บัวหลวงสี
ครับ
ขาวๆ
ใช่ครับ
นั่นใช่ไหมฮะ
ครับบัวที่จะมีหลายสีครับมีสีขาวมีสีชมพู
อ๋อ สีหลายสีใช่ไหมครับ นี่คือเกสรบัว
ใช่ครับ ครับผม
นะครับนี่เลยนะครับท่านเจนนี่ตากแห้ง
ใช่ครับอันนี้มันในดอกมันนะครับ
ครับผม หาซื้อได้
ครับตามร้านทั่วไปเหมือน
ตามร้านขายยาทั่วไป
ร้านทั่วไปร้านสมุนไพรก็
กัน มีครับมี
มีครับ
อ๋อครับผมนะครับตัวต่อไป
ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นของดีเลยตัวต่อไป
อันนี้ใช่ครับของแพงเลยครับผม
ตัว ของแพงเลย
ของแพงเลยเหรอครับ
อันนี้คือกฤษณาครับผม
ไอ้จ้า
ไม้หอมกฤษณา
ไม้หอมหรือเรียกว่าไม้หอมครับ
เป็นไม้หอม หอมจริงนะครับ
ครับ
ไม้หอมกฤษณา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอาเมื่อกี้ผมลืมถามเรื่องสรรพคุณของบัวหลวง
บัวหลวงกลิ่น
ครับ อันตอนนี้ยากองละเอียดจะเป็นรสเย็นแล้วครับผมรสเย็นกับรสสุขุม
รสเย็น
รสเย็นเย็นสุขุม
เย็นสุขุม
ครับผม ครับ
อันกองหยาบอย่าสับสนนะครับกอง
เผ็ดร้อน
ครับผม
หยาบจะรสร้อนเพียวๆเลย
ใช่ครับ
ร้อนเพียว
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ากองละเอียดนี่จะเป็นรส
เย็น
รสเย็นกับรสเย็นสุขุมครับผม
เย็น กับเย็นสุขุมเย็นก็คือเย็นปกติแล้วก็มีเย็นสุขุมอีกนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
โอเค อันนี้ก็มีรสเย็น
ครับ
อันนี้ก็มี
ครับอัน
กฤษณานี่
กฤษณานี่จะเพิ่มเป็นมีรสหอมเย็นด้วยครับ
มีหอมด้วย
หอมเย็น
หอมเย็น
หอมเย็นครับผม
ด้วย ครับ ให้ทานง่ายขึ้น
อ่า
ให้มีสรรพคุณในการ
ครับ
เจริญยามากขึ้นอ๋อครับผมอันนี้กฤษณาแพงนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
<laughs> แพงมากครับ
แพงมากๆนะครับ อันนี้นะครับ
อันนี้กระดังงาไทยครับผม
ฮะดอกกระดังงา
ใช่ครับดอกกระดังงาไทย
ที่ปลูกตามรั้วบ้านเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับนี่กระดังงาไทย
ครับ
ตากแห้ง
ตากแห้งแล้วครับตอนนี้
คุณบีครับแล้วเราบดรวมกันออกมาเป็นสีเนี้ยนะครับ
ครับ ครับผม คือผมบอกไว้ก่อนนิดนึงว่าตัวยาที่เราเอามาให้ดูเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ตัวอย่าง
ครับ อันนี้คือตัวหลักที่ใช้ยังมีส่วนผสมอื่นอีกนะครับ
ใช่ครับตัวหลัก ใช่ครับบางตัวก็อาจจะมีถึง50ชนิดนะครับ ครับในส่วนของมันอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูครับ
ครับผมครับผม แล้ว พอเป็นอย่างนี้แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ยที่วางๆคุณบีต้องอธิบายให้ผมฟังนิดนึง
อ่า ด้านหลังนี้อันนี้ก็คือ
อันนี้
อันนี้คือส่วนของน้ำกระสายยาครับผม เมื่อเราเตรียมยาลงกองหยาบไว้แล้วแล้วลงกองละเอียดไว้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะ ทำการ อบกระแจะต่อไปนะครับเราต้องเอาน้ำกระสายยาเนี่ยครับผมกรรมวิธีจะเยอะครับผม
โอ้ สั บใหม่ล้วนๆเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ท่าทางจะยากนะ
กรรมวิธีจะเยอะ เราจะเอาน้ำกระสายยาเนี่ยครับที่เห็น
อันนี้คือเอาไปต้ม
ใช่ครับเอามาต้มใช่ครับผม
เทใส่หม้อ แม่นาคต้มเลย
ใช่ครับผม
ครับ
ครับ
แล้ว
แล้วเราก็ นำยา ลดกองละเอียดเนี่ยครับผมมาผสมในน้ำกระสายยาที่เราได้
ครับ ในน้ำกระสายยา
น้ำจะออกมาเข้มข้นมากเลยครับจะออกเป็นสีน้ำตาลดำๆครับผม
เข้มข้น อ่ะ
แล้วเราก็เอามา กรรมวิธีมาผสมกัน
ครับอันนี้เราเตรียมเครื่องยานี่แล้วนะครับเตรียมเครื่องยาเตรียมน้ำกระสายยาแล้ว
ครับผม
ทั้งหมดแล้วทั้งลมกองหยาบ ลมกองละเอียดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมีกระแจะอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กระแจะนี่อยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมฮะอยู่ข้างบนนี้เราข้ามไปก่อน
ครับ ครับผม
ยังทีเดี๋ยวไว้ต่อเบรกหน้านะครับ
ครับ
เบรกนี้อย่าลืมนะครับเรายังคุยกันอยู่ที่เรื่องของไข้หัวลมการเปลี่ยนฤดูนะครับจากฝนเป็นหนาวนะครับใครมีอาการปวดหัวตัวร้อนปัจจุบันทันด่วนวูบวาบขึ้นมาเนี่ย ถ้าอยากสนทนากับเราหรืออยากหาข้อมูลกับเราเรียนเชิญนะครับ 93673 นะครับหรือส่ง SMS นะครับข้อความตามด้วยหมายเลข 4649000 นะครับส่งมาที่เราได้นะครับแล้วก็เราก็ยินดีให้ข้อมูลต่างๆนะครับวันนี้มีคุณหมอกฤษแล้วก็คุณบีนะครับ มาช่วยเราดูในเรื่องของ ไข้หัวลมตรงนี้เรากลับมาที่ไข้หัวลมอีก
ครับผม
เรื่องหนึ่ง อย่างในเคสเมื่อกี้นี้มีผู้ชมโทรเข้ามานะครับ
ครับ
ฝากเรื่องไว้เรื่องหนึ่งว่าถ้ารู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัว
อืม
นะครับอันนี้เป็นผู้หญิงนะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับบวกกับการเขาเรียกอะไรครับเขากำลัง
ครับ
จะมีฤดูจะมี
อ๋อจำเดือน
นะ มันจะดูยังไงเพราะเขาก็ตอบไม่ได้
ครับ อืม
ว่าเขาเป็นไข้หัวลมหรือเปล่า
อืม
นะครับคุณหมอกิจช่วยผมนิดนึงเขาอายุประมาณ 35-36 ปี
โอเคอายุพวกนี้ก็คือเริ่มเข้าช่วงอายุสมุฏฐานแล้วเรื่องลมเข้ามาแล้ว
ครับ
พวกนี้จะมีภาวะปวดหัวก่อนที่จะมามากมากเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วทีนี้เราจะวางยาไง
ครับ
ก็ต้องวางยาลมให้เขาไปก่อน วางยาลมบวกกับวางยาร้อนคู่กันไปเลยนะครับอาจจะวาง
เดี๋ยวก่อน วางยาลม
ลมคือลมกองหยาบเนี่ยครับที่จะดันขึ้นไป
ไล่ ยาวางยาขับลม
ใช่ครับผม
กองยา
วางยาลมบวกกับวางยาลุความร้อนไปด้วย
ลุความร้อน
ใช่ครับ
ลุความร้อนครับ
เพราะพวกนี้มันเกิดจากภาวะที่ไฟมันทำงานแล้วลมมันวิ่งทั่วร่างกายเนี่ยมันพาความร้อนเนี่ยไปทำให้เกิดอาการที่เหมือนขั้นเนื้อตัวแสบเนื้อแสบตัวนะครับ
ครับผม
แล้วก็บวกอีกอย่างหนึงคือว่า ลมมันตีขึ้นเบื้องสูงพวกนี้อาการก่อนที่จะมาเนี่ยจะเป็นสูงมากนะครับก็ต้องระวังก็คือต้องลดความร้อนกับลดเอาลมออกไป
ครับ ครับ ครับผมอ่ะก็ได้ยินทางนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับผมก็ จะนำท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีทำกระแจยา ที่ไล่ทั้งลมกองหยาบทั้งลมกองละเอียดนะครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับผม